รางวัลรูปปั้นอัศวินสีทองถือดาบบนม้วนฟิล์มอันโด่งดังนี้ เริ่มต้นขึ้นเมื่อ Academy of Motion Picture Arts and Sciences ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แนวคิดเรื่องการมอบรางวัลได้รับการพิจารณา แต่ไม่ได้รับการดำเนินการในทันทีค่ะ จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด สถาบันได้อนุมัติข้อเสนอแนะของคณะกรรมการ ให้เสนอรางวัล Academy Awards of Merit ใน สิบสอง ประเภท เพราะงั้นรางวัลนี้ไม่ได้มีชื่อว่า Oscar มาตั้งแต่แรกค่ะ แล้วคำว่า Oscar มาจากไหน ทำไมคนถึงหันไปเรียกชื่อนี้แทน Academy Awards ก็เริ่มมีการสันนิษฐานกันค่ะ ทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะคะก็คือ MARGARET HERRICK อดีตบรรณารักษ์ของ Academy ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะคะ และเธอก็ได้เป็นผู้อำนวยการบริหารในเวลาต่อมาค่ะ เธอคิดว่ารูปปั้นนั้นดูเหมือนลุง Oscar ของเธอ หลังจากได้ยินเช่นนั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ของ Academy ก็เริ่มเรียกรางวัลนี้ว่า Oscar แต่ทางของ Foster Hurst ผู้แต่ง Hollywood and the Movies of the fifties กล่าวว่ามีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เขามองว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากกว่า เขากล่าวว่าบางคนเชื่อว่าคำว่า Oscar มีต้นกำเนิดมาจากคอลัมนิสต์ฮอลลีวูดคนหนึ่งนะคะ นามว่าซิสนีย์ สโคสกี้ สโคสกี้คิดว่าพิธีการต่างๆนั้นช่างโอ่อ่าและนึกว่าตัวมันเองสำคัญนัก เขาจึงต้องการที่จะทำให้พิธีเหล่านี้มีความสำคัญน้อยลงค่ะ และตั้งใจที่จะลดความโอ่อ่าของรางวัลนี้ ดังนั้นสโคสกี้ก็เลยเรียกรูปปั้นนี้ว่า Oscar โดยอ้างอิงถึง Oscar แฮมเมอร์สไตน์ที่หนึ่ง เจ้าของโรงละครที่กลายเป็นตัวตลกในหมู่ community การแสดง ซึ่งทำให้มันดูเป็นการหมิ่น หรือดูถูกเหยียดหยามรางวัลที่หลายคนมอบคุณค่าให้กับมัน และทฤษฎีที่ได้รับความนิยมอีกทฤษฎีหนึ่งค่ะ แม้ว่าจะเป็นทฤษฎีที่มีโอกาสน้อยที่สุดก็คือเบตตี้เดวิสเป็นผู้ที่ก่อตั้งชื่อ Oscar ขึ้นมา ในคราวที่เธอได้รับรางวัล Dangerous ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เธอสังเกตเห็นว่าด้านหลังของรางวัลออสการ์นั้นทำให้เธอนึกถึงสามีของเธอในขณะที่เขาออกมาจากห้องอาบน้ำ โดยชื่อการของสามีของเธอก็คือ Oscar นั่นเองค่ะ และคุณคิดว่าทฤษฎีไหนที่เกี่ยวข้องกับที่มาของชื่อรางวัลออสการ์นั้นดูเป็นไปได้มากที่สุดคะ อาจจะนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ และก่อนจะจากไปอยากจะบอกว่าทุกคนมีค่าแม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลใดการันตีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่าคอมเมนต์คุยเล่นกันนะคะ สามารถมอบ Super Thanks หรือสมัครสมาชิกร่วมเป็นชาวมูเนียน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ